อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พบกับช่องบุญเติมหน่อยซี่
Channel
เยี่ยม
Channel
ชาแนลอีกเอ้า
อ้าว Channel
รู้ป่ะกินน้ำม่วงเพราะอะไร เมื่อคืนยังไม่สวงเลยไลฟ์สดกินกินเหล้า
เพราะอะไร ประทานโทษฮะส่วงแปลว่าอะไรครับ
ปะโทนฮะ สวงก็คือแบบยังไม่ส่างเข้าใจไหมอ่า
อ๋อ ยังไม่สั่ง
นี่ครับ จัดเลยไม่ไหวแล้วเปรี้ยวปากเอาดิลุงตายนั่งรออะไร อือหือ
test ก่อนว่ามีพิษไหม
โอ้ย
โอเค ยังไม่ตายนะ
อืม
ขออนุญาตนะ
อืมเอาเลยอือหือ
location ดีมากเลยนะ
นี่ไงเราเตรียมพร้อมมาเสมอ
เตรียมพร้อมแล้วนะ
อืม
โอเค หอมมากนะครับ
อะไรนะ
ปลาแดกหอมมาก
อ๋ออือหืออือหือ ได้ไหม นะ แซ่บนะ
แอบไหม
อือหือ
แคดแค่วนะ
อืมอืม อืม เมื่อคืนพูดอะไรพูดอะไรไปบ้างเนี่ย รู้สึกแบบว่าพอมันส่วงปุ๊บไอตอนมันแบบว่า ตื่นมามันส่างแต่มันจะปวดหัวอยู่อะ มันรู้สึกเขินขึ้นมาแบบเอ้ยกูพูดอะไรไปบ้างวะประมาณเนี้ย เข้าใจไหมแบบ feel อะ ไอตอนน้องพูดไม่คิดไง <coughs> แต่พูดในทางที่ดีหมดหมดแหละ แต่ก็ก็ไม่เคยบอกลุงต่ายมีเมียสองสามคนก็ไม่เคยพูดสักที เอ้ย
ก็พูดอยู่นี่ไง
อ้าวเหรอเอ้าไม่ใช่ผมยกตัวอย่างมาเออ ผมเลยพูดกล่าวหาแบบนั้น
แล้วผมจะได้เกิดไหมเนี่ย
เกิดเขาหยอกเขาหยอกเล่นเฉยๆอืม อืม
เห็นว่าหล่อหน่อยกักเพื่อนกักฝูง
อืมอืม
ปะโท
ไม่เถียง อืม แบบ อืม
เริ่มมาแล้ว
อืม
เริ่มมาแล้ว
อะไรเรื่องมา
ข้าศึก
อืม อ้าวมีศัตรูใครที่ไหนด้วย
ไม่ใช่ คือจะหมายคือจะบอกว่ามันใกล้แล้ว
ใกล้เลย
เข้าใจคำว่าข้าศึกโจมตีไหม
ไม่เข้าใจ
เดี๋ยวจะเข้าใจตอนนี้แหละเอออีกอีกสักตอนสองตอนเนี่ยเข้าใจเลย
อืมโอเค <laughs> อีกตอนสองตอนเนี้ย
เออ
มะม่วงก็ไปรักเขามาเนี่ยไอ้ไม่ใช่รักแรกกึ่งขอด้วย
คือไป ขู่เอามา
อืม
กันโชคมะม่วง อืม
กันโชคมะม่วงไม่ใช่ไม่กันโชคทรัพย์
อืม
อืม
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ มาเด้อพี่น้องฟ้องไปเลย
อืม อ่ะ
บักม่วงได้สิแซ่บสั่งบักม่วงฟรีพี่น้องเอ้ย
แมน
ฟรีไหม
นะเปิด
ฟรีนะ คือคลิปเนี้ยเสียค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง
ไม่ลง อืม
ไม่เสียเลยนะ
พักบาท
ถ้วยใคร
ฟรี
ฟรี ปลาแดกกับปลาแดก
ฟรี
ฟรีอีกอืม ค่าตัวบุญเติมอ่ะ
ฮะ ค่าตัว ไม่ไม่ฟรีไม่ฟรี
ฟรีไหม ไม่ฟรีนะ
มัน
แฟนคลับกำลังดีใจเลยกำลังลุ้น
อือหือ ไม่ฟรีแต่ก็ไม่แพงฮะ
ไม่แพงนะ
อืม
ถูกใจให้ฟรี
ต้อง
ถ้าอันนั้นดีๆให้เบิ้ลเบิ้ลได้ไหม
ได้
ไปกับบุญเติมเบิ้ลได้นะ
ได้
เฮ้ย
เบิ้ลได้
เอาหมายถึงกินข้าวสองจาน
สามจานใช่
สามจาน เบิ้ลสาม
อืม
เบิ้ลสามบ่อยไหม
ผมอะบ่อยมาก นี่คุยเรื่องอะไรเนี่ย
ข้าว
อ๋อข้าวโอเค
ข้าวข้าว
อือ
อือ
ก็เลย
กราบขอประทานโทษ
อืม
แฟนคลับบุญเติมเลยไม่ไหวแล้วตรงนี้เลยได้ไหม
อ๋อ อ๋อ อ๋อเรามีส้วมอยู่อ่ะ นี่
โอ้ ของเขาแรงจริง
อืม ไป โอ้ <laughs> เสียงอะไรวะ ก็เกินไปจานตาย อะไรจะขนาดนั้น อืม ลูกกำลังน่ากินนะ อือขอน้ำหน่อย ในกระติกอะ เผ็ด หืมเหรอ ไม่สนใจแล้ว อืม เอาละตักไปเลย เอาเถอะ เผ็ด ทำเองเผ็ดเอง thank you เอ้ยดีขึ้น เออ ไม่ขอโทษครับ อือหือ อ้าว
ต่อต่อ
ต่อนะ
ไม่ไหว
อือหือเอา กระเถิบโคตรเหม็นเลย
เฮ้ยเฮ้ยจริงใจเขากินเขาแฟนคลับเขาหิวตามมันบอกอะไรเหม็นมันเหมือน
เอ้า อืมเอากิด
กินน้ำไหมครับ
อ่ะกินเลย
เปรี้ยวปากมากเลยเนี่ย
อืมอ่ะอ่ะอ่ะเข้ามา
สวัสดีครับผมชนะพงเสือ
อ่ะเดี๋ยวนั่งดูก่อนเผ็ดว่ะ
ครับไม่ไหว
ครับ อือหือ
ข้าศึกโจมตี
อ่ะอ่ะเดี๋ยวนั่งดูก่อนนั่งดูก่อน
หมักม่วงยังวะ
เผ็ดนะ
อืม โอ้ยส่วงดีว่ะ
ปื๊ด
ถ้าเผ็ดว่ะ
ได้การนะ
ได้การได้การ
อ่ะต่อเลย
ปัดโทปัดโทปัดโท
อืม
อื้อหือ
นี่ไง
อืมกินต่อได้ครับเมื่อกี้เอาไปเอาไปเอาออกมาแล้วไง
อ่ามาชมนะ
เออเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวมา
ไม่ไงอะ
นะ ตามไปเลย
ไปละ
ตามไปติดเลยอะ
อู้
โอ้ ดูสิครับ ท่านผู้ชมครับขนาดบุญเติมว่าท้องแข็งๆยังไม่รอด นะ แต่คอแข็งนะหมอนี่
เมื่อกี้เมื่อกี้เสียงอะไรนะ
เมื่อกี้เสียงเอ่อเสือน้ำมันโอ้ย ของเขาแรงจริงๆบรรยากาศสดๆครับ
สะเทือนเลย
สะเทือนเข้าใจแล้วทำไมมันชอบถ่ายคลิปหน้าห้องน้ำเอามันสะดวกอย่างนี้นี่เอง ว่าคลิปมันไม่มีการตัดไงสดๆเร็วๆนะครับเหตุการณ์จริง กินจริงขี้แตกจริง
อื้อหือ เป็นบักม่วงที่เปรี้ยวมากพี่น้อง
เออชื่นใจ โคตรเหม็นเลย
อืม
ท้องนางยังยังจมอยู่บัด
อืม
อืม อืม อ่าเผ็ดบัด
เฮ้ยชื่นใจเว้ย
เมื่อกี้เสียงอะไรพี่
ฮะ
เสียงอะไร
อ๋อไม่รู้อ่ะเมื่อกี้ไม่ยินเหมือนกัน
เหมือนระเบิดลงอ่ะ
ระเบิดบ้าคิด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 ไปเองหรือเปล่า
ดังปุดปาดปุดปาดปุดปาดเลย
โอ้โหแล้ว กินมะม่วงแล้วจะไปเตะบอลต่อนะทีนี้โอ้โหแจ๋ว
อืม แก้วเอ้ยนั่งดูไปกินต่อดิเออผมผมผมสู้แล้วคุณเนี่ย
ผมก็สู้นี่
เออเออทั้งโอ้ยกูตายข้างบนข้างล่างเลยกูขอโทษครับ เอากินเข้ามา
มันเปรี้ยวมากเลยพี่
เปรี้ยวดิเผ็ดด้วย อือหือ ประทานโทษเมื่อกี้เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไร
ประทานโทษ เหมือนเออ <laughs> เหมือนเหมือนระเบิดลงอ่ะ
อือฮึ
ดังปุดปาดปุดปาดเลย
ก็ยังกินต่อได้นะ
ก็ยังกินต่อได้
สบาย อืม นี่
โอ้กินคำเดียวเปรี้ยวขึ้นตาเลย
อืมเปรี้ยวขึ้นตายนะ อือ
อันนี้กินกินไปมีแฟนคลับรุ่นเล็กมามาเชียร์โอ้โหมาบ่อยว่ะ
อืม
แป๊บนึง
อีกแล้วเหรอ นี่ สุขา คอยฟัง คอยฟังเสียงนะ ยังยังเดี๋ยวคอยฟังเสียงคอยฟังเสียงนะ เฮ้ยไม่มีเสียงอะไรวะเนี่ย อ๋อยังอุ้ย ตายแล้ว เสียงอะไรก็ไม่รู้กินต่อครับอย่าสนใจเสียงพวกนี้เลย ไม่ต้องสนใจหรอกเชื่อผม อือหือ อือหือ เพจรักเกต
ไม่ไหวพี่ เอ่อขออนุญาตโอ้ย
บอส
ชักโครกล้าวหมดแล้วเนี่ย
อืม
ขออนุญาตโปรโมทช่องนะครับผม
อืม
อ๋อมา
อืม
ด้วยฤทธิ์แห่งพลังใบมา
โอเคแล้ว
ไหนก็ได้
แค่นี้แล้ว
ใครแน่แล้วมาสองรอบแล้ว บุญเติมสู้นะ
ขออนุญาตฝาก
อืม
แฟนเพจนะครับผมแฟนเพจกฤษณะพงษ์เสือแฟน
อ่ะ
เอาตรงนี้ดีกว่า
เพจนะฮะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับผม
อืม
ฝากไว้ติดตามไว้นะครับพี่น้อง
อืม เอาต่อต่อ
อ่ะ ขออนุญาตฝากเพจลุงต่ายนะหำด้วยนะครับช่อง YouTube ลุงต่ายนะหำ
อืม อืม
นี่แหละหนึ่งในสมาชิกครอบครัวแก๊งหลอยสี
หลอยซี่ซี่ซี่
ซี่
อืม
อันนี้จะเป็นรอยขี้แล้วเนี่ย
เมื่อกี้หลอยขี้ใช่ไหมเมื่อกี้
ไม่ได้หลอยก็ขี้เห็นเห็นเลย
เหรอเสียงดังมากเมื่อกี้
ไม่เท่าคุณหรอก
เหรอบ้า อืมอีกชิ้นหนึ่งผมไม่ไหวแล้วว่ะ
มันเปรี้ยวมากเลย
ไปไหนอ่ะ
นะไปไหนแล้วไปเตะบอล
อืม
อืม อืม
ไอ้กินไอ้กินทนทานนะมันไหวไม่งั้นเนี่ยถ้าเป็นเราเนี่ยวิ่งเข้าไปแล้ว
อืม
ให้กำลังใจแล้วตอนนี้
อืม
คือกินไม่ได้ไง มันแสบท้องมากเลยตอนนี้
อืม
อย่าลืมไปติดตามแฟนเพจ ลุงต่ายหน้าหำด้วยนะกันนะครับ
อืม
แล้วก็กฤษณะพงษ์เสือแฟนเพจด้วยแล้วกันนะครับ
บ่ เข้าได้อยู่บ่
ไปคลิป ไปคลิปให้หน่อยเนาะ
เข้าได้อยู่บ่
อืม
อะไรนะ
วันนี้นะครับก็คือจริงๆอยากถ่ายให้มันหมดถาดเนี่ยแต่ว่าถ่ายไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหว
อืมไม่ไหว
ถ้าถ่ายต่อไปน่าจะเข้าอีกประมาณคนละห้ารอบ
เข้าโรงพยาบาลเลยแหละผมว่า
เข้าห้องนี้แหละ แต่ของเขาดีจริงๆนะบุญเติมทำแจ่วได้สุดมาก
อร่อยอร่อย
เออโอ๊ยขอโทษครับ
นะครับ สุดไม่สุดดูจากอ่า เขาเรียกว่าอะไรเอฟเฟกต์จากความอร่อย
นะ อืม
แจ่วบุญเติมเนี่ยวิ่งเข้าวิ่งออกอยู่
ใช่แต่ผมสุดยอดจริง
นะครับยังไงคลิปนี้
เกี่ยวทำร้ายเจ้าของด้วยเมื่อกี้
ยังไงคลิปนี้กิริยาไหนนะครับวาจาไหน
ที่ไม่สุภาพ
ไม่สุภาพ
ก็ขอ
โทษบุญเติมคนเดียว
เอออุ้ย
ไม่ใช่ก็กราบขออภัยด้วยนะคร
ขอขอโทษขอครับสำหรับวันันี้ก็กล่าวคำว่า
บ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
สวัสัดีครับ
บ